คือใน ในปัจจุบันน่ะคือ โลกอ่ะมันร้อนมากครับโลกร้อนเกิดจาก หลายๆปัจจัยเช่นหนึ่งใน สิ่งที่ทำให้โลกร้อนก็คือเรื่องของการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ในโรงงานอุตสาหกรรมใน อุตสาหกรรมต่างๆในในโลกครับมันก็เลยทำให้โลกร้อนซึ่งบางพื้นที่เขาก็บอกว่ามันเป็นโลกเดือดไปแล้วตอนนี้ นะครับก็เลย ทำให้เกิดการปล่อยก๊าซ คาร์บอนไดออกไซด์ขึ้นในบรรยากาศ เยอะมาก แล้วก็ ส่งผลให้โลกโลกร้อนจนถึงปัจจุบัน ซึ่งต่อจากนั้นก็หลายๆส่วนก็พากันหาวิธีการ ซึ่ง มันมี เขาเรียกว่าสถาบันที่ดูแลเรื่องก๊าซเรือนกระจก นะครับที่ก็จะหาวิธีการเพื่อทำให้โลกมัน เย็นลงว่างั้นเถอะ เย็นลงก็คือทำให้มันมีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในบรรยากาศ มันลดลงแล้วก็เพิ่มในส่วนของในเอ่อออกซิเจนให้มันมากขึ้น อันนี้ก็เป็นเป็นส่วนหนึ่งครับ คือจริงๆแล้วในเรื่องของคาร์บอนเครดิตเนี่ยในต่างประเทศเขาเขาทำมานานแล้วแหละ ในประเทศอุตสาหกรรมซึ่งเพราะว่า ประชากรเขากระทบโดยตรง แล้วเขาก็มีการซื้อขายเรื่องของคาร์บอนเครดิตกันมาก่อนแล้วแต่ในส่วนของประเทศไทยเนี่ยก็ก็ยังไม่เห็นภาพที่ชัดเจน ถามว่ามีไหมก็ยังก็มีอยู่แต่ซึ่ง ส่วนที่ทำก่อนนำร่องก็คือน่าจะเป็นธกส ซึ่งไป ไปซื้อขายคาร์บอนเครดิตอยู่ที่ขอนแก่น อันนั้นน่าจะเป็นจุดแรก ซึ่งก็ ในเรื่องนี้พี่น้องเราก็ปลูกต้นไม้อยู่แล้วแหละพี่น้องที่รักต้นไม้พี่น้องที่ชอบต้นไม้เนี่ยเขาปลูก เขาดูแลโลกมาโดยจริงๆแล้วเขาไม่ได้คิดเรื่องนี้หรอกแต่ว่าส่งผลในสิ่งที่เขาทำก็คือ มันทำให้ต้นไม้ของเขาเนี่ยดูดซับเอาคาร์บอนไดออกไซด์ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เข้ามาทำให้โลกมันมันเย็นลงกว่าเก่า ซึ่งก็หลายๆพื้นที่เขาก็ปลูกมาเป็น สิบ ยี่สิบปีสามสิบปีอย่าง ภาพที่ชัดที่สุดน่าจะเป็น ในพื้นที่อีสานก็น่าจะเป็นพ่อพ่อคำเดืองภาษี ซึ่งพ่อคำเดืองภาษีต้นไม้อย่างต้นยางนาตอนนี้ก็ประมาณสองสามคนโอบ ซึ่งก็เป็นทำมาเป็นยี่สิบสามสิบปีละ นั่นก็เป็นภาพหนึ่งที่ ความตื่นตัวของพี่น้องเรา ช่วงนี้ ในการขายคาร์บอนเครดิตที่เห็นภาพชัดที่สุดก็น่าจะเป็นธกสนี่แหละที่มารณรงค์ แล้วก็ดำเนินการให้เกษตรกรให้ผู้ที่สนใจ มีการรวมกลุ่มกันเป็นวิสาหกิจ วิสาหกิจชุมชนที่เกี่ยวกับต้นไม้เกี่ยวกับธนาคารต้นไม้ครับก็รวมๆกัน แล้วก็ ขับเคลื่อนในส่วนของ กระบวนการซึ่ง ตอนนี้ หลังจากที่มีการนำร่องอยู่ที่ขอนแก่นแล้ว ช่วงที่สองเนี่ย ก็น่าจะเป็นจังหวัดศรีสะเกษ กับจังหวัดแพร่ สองจังหวัดนี้ซึ่งในศรีสะเกษก็จะมีเขตพื้นที่ของอำเภอขุขันธ์อำเภอภูสิงห์อำเภอปรางกู่ อย่างเงี้ยครับจะ มีการ จัดตั้งวิสาหกิจชุมชนขึ้นมาซึ่งส่วนหนึ่งก็จัดตั้งวิสาหกิจชุมชนธนาคารต้นไม้มาก่อนหน้านั้นแล้ว นะครับซึ่งตอนนี้ก็เป็นช่วงของการ เอาเรียกว่า เป็นการไปบันทึกสถิติบันทึกข้อมูลว่าในแต่ละพื้นที่มีต้นไม้มากน้อยแค่ไหนมีกี่ต้นจริงๆแล้วมีกี่ต้นแล้วก็ ใส่รหัสของต้นไม้เป็นจำนวนเข้าไป นะครับศูนย์หนึ่งยางนาศูนย์สองไม้แดงศูนย์สามสะเดาอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไป สมมติว่ามีพันต้นก็จะมีรหัสต้นไม้ ไปไปแปะอยู่ในต้นไม้ของตัวเอง ทั้งทั้งพันต้นกระบวนการของวิสาหกิจชุมชนตอนนี้ต้องต้องมีก่อนแล้วเนาะต้องมีอันดับแรกเลยต้องมี หลังจากนั้นพี่น้องเกษตรกรหรือคนที่ปลูกต้นไม้พี่น้องที่อยู่ในวิสาหกิจก็จะมาดูในส่วนของพื้นที่ตัวเองเพื่อเป็นการสำรวจหา หาหาจำนวนต้นไม้ที่เราคุยกันเมื่อกี้แหละหาจำนวนต้นไม้แต่สิ่งที่ทำตอนนี้ก็คือ การจัดทำ ผังของแปลงผังในพื้นที่ ของแปลงตัวเองว่าต้นไม้แต่ละต้นอ่ะแต่ละต้นที่หนึ่งถึงต้นที่หนึ่งพันอ่ะ ว่า ในแต่มันอยู่ตรงไหน อันนี้เป็นฐานข้อมูลที่มันค่อนข้างที่ที่จะละเอียดซึ่งพี่น้องเกษตรกรก็ ก็พยายามทำแหละเพราะว่า คืออยากเห็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นเพราะว่าโดยลำพังเขาก็ปลูกต้นไม้เขาก็รักปลูกต้นไม้ของเขาอยู่แล้ว แล้วก็เริ่มกระบวนการ มีผังมีแปลงทำผังแล้วก็รวบรวมข้อมูลเข้าไปในระบบ ต่อเข้าไปในระบบที่เหลือ หลังจากส่งไปในระบบแล้วก็น่าจะ มีหน่วยงานที่มาตรวจมาเช็ค ดูว่าข้อมูลถูกต้องไหมเพื่อนำ แต่ละแปลงก็จะได้จะได้รู้ว่าแปลงของตัวเองอ่ะ มี เขาเรียกว่า มีอะไรนะคาร์บอนเครดิตอยู่กี่ตัน อยู่กี่ อะไรแบบนี้อยู่กี่กิโล เพื่อที่จะไป ได้รับใบเพื่อที่จะไปขายคาร์บอนเครดิตต่ออะไรเงี้ยตอนนี้เข้าใจว่า ธกสเนี่ย ที่เป็น เป็นตัวเดินเรื่องแรกๆของของประเทศเราเนี่ยพยายามที่จะซื้อในราคาที่ให้มันสูงไว้ก่อน ซึ่งจริงๆแล้วประเทศไทยเนี่ยน่าจะซื้ออยู่ ผมไปดูที่ข้อมูลฐานจะอยู่ที่ตันละประมาณ สองร้อยแปดสิบถึงสามร้อย บาทเองนะ ต่อหนึ่งตันนะตอนนี้ธกส ก็มา ดำเนินการอยู่ที่ ตันหนึ่งเนี่ยประมาณสาม สามพันบาท ต่อหนึ่งตันตันคาร์บอนอ่ะตันกิโลคาร์บอนมา ต่อหนึ่งตันครับก็อยู่ที่ประมาณ สามพัน ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงแต่ต่างประเทศอะเยอะ ต่างประเทศเขาเขาซื้อกันสูงอยู่แล้วเพราะว่า มันมีมันมันกระทบโดยตรงทีนี้คนที่จะ ช่วยในเรื่องของการลดคาร์บอนได้มากที่สุดก็คือคนปลูกต้นไม้นี่แหละ มันไม่มีอย่างอื่นเลยนะที่จะมา ทำให้โลกเรา เย็นลง กระบวนการนับ มันมันยากเพราะว่าเราไม่ได้ได้ดำเนินการมาแต่แรกอย่างนี้ต้องแบ่งแบ่ง part ออกเป็นสองส่วนคือ ส่วนที่หนึ่งก็คือพี่น้องที่เป็นโคกหนองนาเนี่ยพี่น้องที่ขุดโคกหนองนาแล้วเขาจะมีคันนาใหญ่ๆ คันนาใหญ่ๆแล้วเขาก็จะปลูกต้นไม้ไว้สองสองฝั่งอันนี้จะไม่ค่อยเป็นปัญหาก็คือมันเป็นแนวตรงไปเลย เดินนับว่ายางนาอยู่ตรงไหนศูนย์หนึ่งอยู่ตรงนี้นะสะเดาศูนย์สองอยู่ตรงนี้ในอยู่ในในจุดเหมือนเหมือนที่ที่ mark ไว้เนี่ย มันจะเป็นเส้นแบบ เนี่ยมันจะยาวเนาะทีนี้เขาจะปลูกต้นไม้ไว้พอปลูก พอปลูกต้นไม้ไว้แต่ละต้นเนี่ย กรณีของโคกหนองนาเขาก็จะเดินนับพี่น้องจะเดินนับต้นที่ศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามไล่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 ไปแบบนี้มันก็ง่ายหน่อย แต่ถ้าเป็นพี่น้องที่ ที่เป็นสวนป่า ปลูกป่าเป็นไร่เป็นสิบไร่ห้าไร่สิบไร่แบบเนี้ยคือปลูกแบบ กระจายให้มันเป็นป่าเลยไม่เป็นแนว อันนี้ก็จะจะลำบากหน่อยเพราะว่า ต้นไม้มันกระจัดกระจาย พอต้นไม้กระจัดกระจายวิธีการหนึ่งที่ที่เราคิดได้ตอนนี้ก็คือการแบ่งโซน แบ่งโซนจากพื้นที่ใหญ่ๆให้มันเล็กลง ด้วยวัสดุอุปกรณ์ที่มันง่าย ก็คือใช้เชือกฟางในการขึง ใช้เชือกฟางสองเส้น สองเส้นขึงไว้เลย แล้วก็ ขึงยาวยาวไปตามแนวแนวกว้างของแปลงแล้วก็อีกเส้นหนึ่งก็ เอามาขึงเป็นสองเส้นไว้ นะครับคล้ายๆกับแปลงเลย ที่ขึงสองเส้นเพื่อที่จะสะดวกแล้วก็จำกัดพื้นที่ว่าเราจะนับแค่นี้แหละ จะนับแค่หนึ่งเมตรตรงนี้แหละ ที่เป็นต้นไม้มันกระจุกกันอยู่มากกระจุกกันอยู่มากแล้วก็แบ่งพื้นที่เล็กๆนับไปเดินนับหนึ่งสองสามสี่ไล่ไล่ไปไล่ไป พอนับเสร็จ เราก็เอาเชือกอีกตัวหนึ่งที่อยู่ก่อนหน้าเนี่ยออกแล้วก็มา มัดใส่อีก มันก็จะเป็นขยักขยักขยักเราเรียกว่าอันนี้มันเป็น เรื่องเป็น ต้องบอกว่ามันเป็นสิ่งที่เราทำได้ง่าย ง่ายสุดแล้วโดยไม่ต้องไปใช้วัสดุอุปกรณ์เทคโนโลยีอะไรให้มันมาก พี่น้องก็สามารถทำได้ก็ใช้แค่เชือกฟางสองเส้น นะครับมันก็ พอได้อยู่ คือจริงๆการ การที่ พี่น้องที่รักเรื่องของต้นไม้เนี่ยเขาชอบเขารักต้นไม้อยู่แล้วแต่ว่า ต้องบอกว่าผลพลอยได้ คือกลุ่มเนี้ยมันเป็นกลุ่มที่ต้องบอกว่าเขารู้อนาคตว่ามันมันมันจะเกิดอะไรขึ้นแล้วก็สิ่ง สิ่งที่จะตามมามันคืออะไรแต่ ก็ต้องบอกว่าน่าจะเป็นดอกเบี้ยมากกว่า บอกดอกเบี้ยจากการปลูกต้นไม้ในสิ่งสิ่งแรกถ้าเราเริ่มจริงๆเนี่ยผมมองว่า ต้นไม้ที่เราลงทุกต้นเนี่ย น่าจะมีการทำผังของต้นไม้ตัวเองไว้ไว้เลย ถ้าเริ่มจากศูนย์เลยนะเราจะรู้ว่าต้นที่หนึ่งปีนี้ปลูกอยู่ตรงนี้แหละ แล้วมันมันเกิดไหมไม่เกิดก็ปลูกซ้ำได้ที่เดิมแล้วก็เอามาลงผังให้เรียบร้อยเลย มีข้อมูลข้อมูลดิบที่เป็น Data ของตัวเองให้มันชัดเจนก็ เวลาจากนั้นเราค่อยไปหาวิธีการเข้าไปร่วมให้มันอยู่ในเครือข่ายหรือว่าอยู่ในวิสาหกิจเพราะว่า เราตอนนี้ ในประเทศไทยต้องยอมรับว่ามัน เรายังไม่ถึงขนาดว่า เรามีใบเซอร์แล้วเราก็ไปขายให้ใครก็ได้แต่ต่อไปก็ ในอนาคตเนี่ยก็น่าจะน่าจะถึงตรงนั้น น่าจะไม่ต้องรวมกลุ่มไม่ต้องอะไรขอแค่ตัวเองมี เอกสารใบเซอร์ที่ก็บอกว่าสามารถ การันตีได้ว่ามันมีคาร์บอนเครดิตในสวนตัวเองเท่าไหร่